สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับจันอองเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะจานก็ยังคงอยู่ในเกม Heir of Light เหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะ อ่ะมาหายหายเนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้อาจารย์ก็กลับมานะครับ ซึ่งมาพร้อมกับการอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานเลยนะเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นะครับ จิ้มที่ประกาศนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับนี่ครับกิจกรรมนี้เลยนะครับ กิจกรรมมาเล่น Heir of Light ด้วยกันสินะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้เรานะครับทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเชิญเพื่อน เมื่อเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันกับเรานะครับ แล้วก็จะสามารถรับรางวัลได้ด้วยกันนั่นเองนะครับนะหลายๆคนอาจจะถามผู้เล่นใหม่ก็งงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงได้รางวัลล่ะผู้เล่นเก่าทำยังไงถึงจะได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาอธิบายแล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะทำยังไงจึงจะสามารถได้รับรางวัลนั่นเองนะครับนะอ่ะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แตะเข้าไปเลย นะครับนะ เมื่อเข้ามาในส่วนนี้แล้วนะครับ มันจะมี 2 ส่วนด้วยกันหลักๆก็คือ ในส่วนของการเชิญเพื่อน กับใช้โค้ดเพื่อแลกรางวัลนะครับ ทีนี้ โค้ดเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ วิธีการขั้นแรกเลยนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่ครับเลื่อนลงมานะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นแสดงส่วนของโค้ดของเพื่อน นะครับ ตรงนี้อยู่นะครับ ของอาจารย์เนี่ยจะเป็น 2S281 ตรงนี้อยู่นะครับ แต่เมื่อเริ่มต้นเนี่ยมันยังไม่มีโค้ดนะครับ ให้เรากดรับโค้ดเพื่อนก่อน พอกดปุ๊บเสร็จนะครับ ตัวระบบมันจะ gen โค้ดมาให้เราเป็นตัวอักษรกับตัวเลขปนกัน 5 หลักด้วยกัน นะครับ ซึ่งโค้ดนี้จะใช้ในการเอาไปเติมเพื่อรับของรางวัลนั่นเอง นะ ตรงนี้นะครับ แต่โค้ดอันนี้นะครับ ผู้ที่เอาไปเติมได้จะต้องเป็น ID ใหม่เท่านั้น นะครับ ID ใหม่ที่เพิ่งสร้างเมื่อวันที่1นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจึงจะสามารถเอาไปเติมได้นะครับนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ผู้เล่นเก่าก็จะอาจจะไม่รับของรางวัลบางส่วนนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยโค้ดอันนี้นะครับจะใช้สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง อันนี้ในส่วนผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อเราได้โค้ดนี้แล้วเนี่ยคือเราเห็นมีของอาจารย์ไปโพสต์ของเพื่อนต่างๆ ไปโพสต์ในเพจในกลุ่มต่างๆ เอาโค้ดที่มานะครับ มาที่หน้านี้ครับ ใช้โค้ดเพื่อแลกรางวัล นี่ นะครับ เราก็มาตรงส่วนนี้ครับ เมื่อเจอโค้ดเมื่อกี้แล้วเราก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับ เพื่อทำการแลกโค้ดนั่นเอง ใส่เสร็จปุ๊บกดแลกนะครับ แต่อันนี้ของอาจารย์กดแลกไม่ได้เพราะอาจารย์เป็นผู้เล่นเก่านั่นเองนะครับนะ พอกดแลกปุ๊บเสร็จนะครับ เราจะสามารถรับรางวัลตรงนี้ครับ ทั้ง 6 อันนี้เลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหินธาตุนะครับ หินพัฒนาทันที skill บานหินสุ่มต่างๆ ทุกอย่างตรงนี้ สามารถกดรับได้ทันทีสำหรับผู้เล่นใหม่ ถือว่าเป็น ไอเทมสำหรับในการเริ่มต้นได้ง่ายมากเลยเองนะครับ สามารถได้ 6 ดาว ปลุกพลังได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาไปจุติได้นั่นเอง ถ้าเลเวลเต็มแล้วนั่นเองนะครับมาตรงส่วนนี้นะครับ นี่อันนี้คือสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนั่นเองนะครับ และนอกจากตรงส่วนนี้นะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับด้านล่าง เมื่อ level up นะครับก็ยังสามารถรับรางวัลได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโก10 ล้านนะครับกระดาษอีก 2,000 นะครับ ปลุกพลังนะครับรวมถึง ชิ้นส่วน summon และหิน summon 5 ดาวนั่นเอง นะตรงนี้เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เล่นใหม่นะครับได้ของรางวัลต่างๆ มากมาย จากการเชิญเพื่อนนั่นเอง นะครับและตรงส่วนนี้นะครับนี่เพราะงั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่นะครับอย่าลืมเมื่อเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นใหม่นะครับให้หาโค้ดเพื่อนและมาเติมเพื่อรับรางวัลกันก่อนนั่นเองจะช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้อ้าวแล้วผู้เล่นเก่าล่ะทำยังไงมีแต่โค้ดให้เขานะครับ ในส่วนการเชิญเพื่อนเมื่อกี้ที่บอกไป เมื่อเราสร้างโค้ดแล้วเนี่ยคนที่เอาโค้ดไปใช้เขาก็ได้รับของรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่ไปแล้ว แต่สำหรับผู้เล่นเก่า และผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้นะ ถ้าผู้เล่นใหม่เอาหรือผู้เล่นเก่าเนี่ยเอาโค้ดไปให้ผู้เล่นใหม่เติม เราก็สามารถรับของรางวัลได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับโค้ดนี้เนี่ยทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนะ อ่ะทีนี้ พอเราเอาโค้ดนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถดูได้ไงว่ามีคนเอาโค้ดไปเติมหรือเปล่านะครับ ด้านล่างครับนี่ตรงส่วนนี้มันจะมีการบอกว่าโค้ดเราเนี่ยมีคนเอาไปเติมแล้วกี่คนนะครับอย่างของอาจารย์เนี่ยนะครับมีบอกว่าเนี่ยมีคนเอาโค้ดของอาจารย์ไปแล้ว10 คน ไปรับรางวัลจากโค้ดของฉันเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ10 คนด้วยกันนั่นเองนะครับพอเอามีคนเอาไปเติมครบจำนวนตามที่กำหนดก็คือ 1 คน 3 คน 5 คน 7 คนและ 10 คน นะครับเราเองในฐานะผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ที่มีคนเอาโค้ดไปใช้ ก็สามารถที่จะรับรางวัลตรงนี้ได้นั่นเองนะครับนะถือว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันครับทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถรับรางวัลด้วยกันได้นั่นเองนะครับนะและเมื่อผู้เล่นใหม่นะครับที่เอาโค้ดเราไปเติมแล้ว เก็บเลเวล นะครับตรงส่วนนี้นะครับนี่เมื่อเขาเลเวลถึง 10 20 30 นะครับจนถึง 45 เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับรางวัลตรงส่วนนี้ได้นั่นเอง นะครับและเพราะเนี่ยผู้เล่นใหม่นะครับเมื่อเอาโค้ดไปเติมแล้วก็ พยายามเก็บเลเวลแล้วกันเนาะให้เลเวลถึง 45 ผู้เล่นเก่าเขาได้รับของรางวัลด้วยนั่นเอง นะครับถือว่าเป็นการช่วยๆกันนั่นเองนะครับผู้เล่นใหม่ก็ level up ได้ไวผู้เล่นเก่าก็ได้ของรางวัลด้วยนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้ เพียงแต่ว่ารางวัลนี้นะครับไม่ใช่ว่า เฮ้ยเรามีเพื่อน10 คนรับรางวัล10 รอบไม่ใช่นะครับรางวัลนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่า ID หนึ่งเนี่ยสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนั่นเอง นะเห็นไหมครับนี่ เพราะนี้นะครับเมื่อเรารับโค้ดเพื่อนต่างๆแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามารับโค้ดเอาไปเติมไปรับของรางวัลกันและเก็บเลเวล ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ก็จะสามารถรับรางวัลได้ด้วยกันนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าผู้เล่นเก่าเนี่ยไอ้หน้าใช้โค้ดเพื่อนเนี่ยจะได้รับไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ยังได้รางวัลในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำกับกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับหรือเป็นกิจกรรมที่เชิญทายาทเข้ามาร่วมสนุกใน Heir of Light ด้วยกันนั่นเองนะครับนะยังไงซะแล้วถ้าใครมีโค้ดอะไรต่างๆ ก็สามารถมาแชร์ในคลิปนี้ หรือว่าจะไปแชร์ในกลุ่มต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ของอาจารย์เต็มแล้วเนี่ย ใครที่มาเล่นทีหลังไม่ต้องเติมของอาจารย์ก็ได้นะครับไปเติมของเพื่อนคนอื่นก็ได้เหมือนกันจะได้แบ่งๆกันไปนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้เพราะในของอาจารย์ครบ10แล้วอาจารย์รับของครบแล้วเหลือแค่ให้รอให้เขาเก็บเลเวลให้ครบแค่นั้นเอง นะครับนะอ่ะโอเคสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมเชิญเพื่อนมาเล่น Heir of Light ด้วยกันนั่นเองนะครับนะอ่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับนะหรือหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปเพิ่มแล้วกันเพราะตอนนี้ผู้เล่นใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับหากใครสงสัยอะไรหรืออยากให้อาจารย์ทำคลิปอะไรก็เอามาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับอ่ะอย่างไรวันนี้อาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ